โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาซื้อรถถึงบางแสนนะครับ อยู่กับเจ้าของรถคุณจุนะครับคันนี้แต่งกับผมไปตั้งแต่แรกซื้อรถกับผมไปตั้งแต่แรก
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีเวลาขี่เลย
ไม่มีเวลาขี่เลย
<laughs> นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะปล่อยออก ผมนี่ยินดีเลยครับ เพราะว่ารถสวยขนาดนี้ แล้วแต่งเต็มแบบนี้มาแล้วด้วยนะครับ
ครับ
ไม่น้อยวิ่ง
ไม่น้อย
รวมๆแล้วเนี่ย สามพัน กว่าโล
อืมครับ
นะครับแล้วรถดิ๊กกิ๊บเลย แล้วเจ้าของเนี่ยดูแลรถอย่างดีฮะนี่คือ
ยังดีครับ
จอดในห้องแบบนี้เลย
ใช่ครับตลอดเลย
เห็นบอกว่าไม่เคยล้างเลยฮะ
ไม่ล้างเลยครับไม่ใช่เช็ดอย่างเดียวเพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวน้ำไปไปทำเป็นสนงสนิมเดี๋ยวก็โซ่เซอร์อะไรเงี้ยอย่างโซ่เราก็ฉีดน้ำมันเคลือบไว้
เช็ดอย่างเดียว อ๋อ ครับ คือต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าของรถเนี่ยดูแลอย่างดีดีมากๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้ผมอ่ะมาดูทีแล้วรอบหนึ่งแล้ว
ครับดีดีมาก ครับ
นะครับ แล้วก็แบบสวยอยากได้ไว้เองเลย แต่ก็รับปากไว้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาเจ้าของใหม่ให้นะครับแล้วก็ตามออเดอร์นะครับ
ครับ
มี ชื่อลุงหนวดนะฮะจากสมุย
อืมครับ
นะครับเขาก็ คุยกับผมไว้สักพักหนึ่ง จริงๆไม่สักพักเลยคุยเมื่อเช้าฮะ
ครับ
แล้วก็อยากให้ผมหาให้เลย แล้วเขาอยากจะซื้อวันนี้เดี๋ยวนี้เลย
อืม
คันนี้ก็คงจะเป็นอะไรที่
<laughs>
ไปตรงกับเจ้าของอ่ะคือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ตอบโจทย์พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จ่ายเงินกันเจ็บเรียบร้อยแล้วนะครับได้ราคาตามที่คุณจูอยากได้นะครับถือว่าโอเคเลยนะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ ใช่ใช่ครับ โอเคเลยครับโอเคเลย
อ่านะครับ ผมก็เดี๋ยวจัดการส่งคันนี้ไปที่สมุยให้นะครับคืนนี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นประมาณช่วงเย็นเนี่ยรถตู้มารับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่งเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าเราเองก็อยู่ในวงการรถมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวตนชัดเจน แล้วก็ดูรถให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยคือผมว่าน่าจะประทับใจอ่ะ เพราะว่าทุกคันที่ผมเสนอไปเนี่ยที่ผมดูให้เนี่ยก็คือสวย
ครับ
อย่างคันนี้คุณจูเห็นแล้วโอเคไหม
สวยเลยครับ
<laughs> นะฮะ อย่างเนี้ยผมก็หาให้เขาตั้งแต่แรกนะครับ
ใช่ ใช่
แล้ววันนี้เขาอาจจะไม่มีเวลาขี่ ผมก็กลับมาซื้อคืน
ใช่ ครับใช่
นะครับ แล้วเราจะส่งคันนี้มอบต่อให้กับลูกค้าคนใหม่
ครับ
นะครับ ผมหวังว่าเขาได้รถคันนี้ไปก็ต้องประทับใจเช่นกันเพราะว่าส่วนตัวผมก็คันนี้ผมก็ชอบมากๆด้วย
ครับ ครับ
นะครับผมซื้อกับเรานะครับ เราดูแลให้ทุกอย่างนะครับ เรามีกลุ่มนะครับ เรามีร้าน แล้วเราก็อยู่ในวงการ Triumph มานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรเนี่ยเราช่วยเหลือกันได้
ครับ
ดูแลกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรเราไม่ดูแลลูกค้านะครับดูแลให้เหมือนกับเคสเนี้ยนะครับ
ครับ
ก็ซื้อกับเราตั้งแต่แรก แล้ววันนี้เขาเกิดเบื่อแล้วเกิดแบบ อาจจะอยากเปลี่ยนเป้าหมายหรือว่าไม่มีเวลา
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อแต่ว่า
ยังไม่ได้เบื่อ
ไม่มีเวลาแค่นั้นเอง
ไม่มีเวลาโอเคนะครับ เราก็กลับมาแล้วก็ให้ในราคาที่เขาอยากได้ด้วย
<laughs> ครับ ใช่ใช่ใช่
นะครับผมก็ตามที่คุยกันทุกอย่างนะครับ ผมอยากจะให้เห็นว่าเวลาผมมาซื้อรถขายรถเนี่ยเราก็อยากจะให้มันตรงไปตรงมาแบบนี้ ให้มันชัดเจนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ออเดอร์รถกับผมไว้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมตรงไปตรงมาแบบนี้ทุกเคสนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรถต้องสวยทุกคันนะครับ วันนี้ขอบคุณจูด้วยครับ ขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยาวเลยด้วย หล่อเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวให้ดู ความใสความเลี่ยมของรถนะฮะ ที หนึ่งสองศูนย์ คันนี้เดี๋ยวเตรียมส่งสมุยนะครับผม สียังหล่อฮะ ใสๆเลย